กฎหมายง่ายจัง แค่ฟังก็เข้าใจ โดยสำนักงานกิจการยุติธรรม
ตอนคิดให้ดีก่อนทุบรถพ่นสีประจาน ระวังมีโทษ
ทำไมหมดทำไมพัง ให้พังเหมือนหัวใจของฉันนี่แหละ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเนี่ยเธอมาทุบมาเขียนรถพี่ทำไมเนี่ยนี่อะไรผัวฉันคบชู้รุ่นลูกเฮ้ยนี่มันจะมากไปแล้วนะ
แค่เนี้ยมันไม่มากไปหรอกแล้วรถคันเนี้ยมันก็เป็นทรัพย์สินของหนูด้วยมันไม่ใช่ของพี่คนเดียวอ่ะหนูจะทำอะไรก็ได้หนูจะประจานพี่ให้รู้กันทั่วหมู่บ้านเลยอ่ะว่าพี่มีชู้
ทำแบบนี้ไม่ได้นะคะ ถึงรถคันนี้จะเป็นสินสมรส คือสิ่งที่สามีและภรรยาช่วยกันทำมาหากินและสร้างมาด้วยกัน แต่ถ้ามีคนใดคนหนึ่งทำลายทิ้ง และทำให้เกิดความเสียหาย เป็นการทำผิดกฎหมายข้อหาทำให้เสียทรัพย์ ระวังจำคุกสูงสุดถึง 3 ปี โดนปรับเงินไม่เกิน 60,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ แถมพ่นสีเป่าประกาศข้อความประจานกันแบบนี้ ก็มีความผิดฐานหมิ่นประมาทนะคะ อาจจะโดนโทษจำคุกอีก 2 ปี แล้วก็ปรับเงินอีก 200,000 บาทเลยนะคะ ฉะนั้นมีปัญหาอะไรอยากให้ค่อยๆคุยกันค่ะ ทุกปัญหามีทางออกค่ะ
พี่จะบอกอะไรหนูให้นะน้องคนนั้นน่ะไม่ใช่เมียน้อยพี่เขาเป็นลูกเจ้านายที่มาฝึกงานโอ้ย
ฮะ อะไรนะ ไม่นะรถของฉัน
หากสงสัยเรื่องกฎหมายหรือได้รับความไม่เป็นธรรม ติดต่อสำนักงานยุติธรรมจังหวัดทั่วประเทศ หรือโทรสายด่วนยุติธรรม 1111 กด 77 นะ <laughs> จะบอกให้